สวัสดีวันอังคารค่ะทุกคน ตื่นเช้ามานะคะ อย่าลืมดื่มน้ำวันละ 2 ลิตรเพื่อให้ร่างกายสดชื่นค่ะ แล้วตามด้วยบูมคอลลาเจน 2 ซองค่ะ ช่วยทำให้เรานะคะบำรุงกระดูกผิวผมเล็บ ผมที่ร่วงๆแหว่งๆค่ะ กลับมาเป็นธรรมชาติได้เลยค่ะ หนามากๆ ตามด้วยแปรงฟันค่ะ มีใครบ้างคะ ไม่ทำกิจกรรมนี้เป็นบูมนูทรีทูสเพสค่ะ เป็นเนื้อไมโครเจลนะคะทำให้ลดการอักเสบของฟัน ไม่เสียวฟัน ปากสะอาด ฟันสะอาด ไม่มีคราบพลัก คราบพลักคืออะไรคะ ก็คือตัวที่คุณลองสังเกตนะคะ เอาลิ้นดุนดุนดุนฟันนะคะ ระหว่างวัน มันจะเป็นเหมือนสากๆนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าคราบพลัก ลองทดลองดูนะคะ พอใช้ตัวนี้เสร็จนะคะ ไม่มีคราบพลักเลยค่ะ ชอบมากๆ แล้วกลิ่นปากสดชื่นตลอดทั้งวันค่ะ เดี๋ยวฝากนะคะ กดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ